น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณ สูตรลดต้นทุน สูตรนี้เป็นสูตรที่เพื่อนขอมานานมากแล้วนะคะ เป็นสูตรทำขาย ไม่ใส่มายองเนส ไม่ใส่นมข้น แต่รับประกันว่าอร่อยแน่นอน ไปทำกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรไข่สุกนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งน้ำร้อนกันก่อนเลยค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟองใช้เป็นเบอร์อะไรก็ได้เลยนะคะ เกลือป่นเศษ1/3 ช้อนชา น้ำตาลทราย 120 กรัม แล้วก็ตีผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เตรียมอังน้ำร้อนได้เลย น้ำของเราเนี่ยไม่ต้องรอให้ร้อนจนเดือดนะคะ เอาชามผสมลงไปอังในน้ำร้อนได้เลยค่ะ 3-5 นาทีนะคะ กะว่าให้ไข่ของเราสุกดีนะคะ ถ้าเราอังไปแล้วรู้สึกว่าน้ำเขาจะเดือดหรือน้ำเดือดเนี่ยให้ปิดเตาได้เลยนะคะ พอไข่ของเราสุกแล้วก็นำลงได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ ก่อนใส่ส่วนผสมตัวอื่นลงไปค่ะ พอส่วนผสมเย็นแล้วก็ใส่น้ำมันพืช 340 ml ให้แบ่งใส่ครั้งละเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ครั้งละเล็กน้อยเหมือนกันค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ใส่สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมด น้ำส้มสายชูใช้ทั้งหมด 4 ช้อนโต๊ะค่ะ พอส่วนผสมของเราหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คนผสมให้เข้ากันดีอีกสัก 2 นาทีนะคะ ก็จะได้เนื้อข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีเครื่องตีนะคะ ก็ใช้เป็นเครื่องตีเบอร์ที่ต่ำที่สุดตีได้เลยนะ จะได้ไม่เมื่อยมือ พอผสมเข้ากันดีแล้วเราจะใส่เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองไข่นะคะ สัก 3-4 หยด ใส่เล็กน้อยก่อนนะ เพื่อดูสีของเขาค่ะ ถ้าได้สีที่เข้มสวยแล้วก็คือใช้ได้ พอเราผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นพริกไทยป่นค่ะ 1 ช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ลดต้นทุนเหมาะสำหรับทำขายนะ รสชาติอร่อยเข้มข้นแล้วก็ทำง่ายมากๆ สำหรับวิธีเก็บนะคะ เก็บในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ 15-20 วัน ขึ้นกับความเย็นของตู้เย็นแต่ละบ้านนะคะ ปริมาณที่ทำในสูตรนี้นะ ได้เกือบ 500 กรัม ถ้าใครจะทำเยอะกว่านี้นะคะ ก็ให้คูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ เผื่อใครอยากรู้เบลใช้น้ำมันพืชตัวไหนในการทำนะคะ เบลใช้น้ำมันพืชตาองุ่นนะ เขาจะไม่มีกลิ่นค่ะ สามารถนำมาทำน้ำสลัดแบบนี้ได้นะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทัน สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ